สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับรถเทรลเลอร์ดัมนะครับมือสองนะครับได้ของมาใหม่ของทางร้านนะครับตัวนี้จะสเปคนะครับ รุ่นกระบอกดัม4ตันนะครับ ยกดัม สูงสุดได้ประมาณ10ตันนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดกว้างอยู่เมตร90ยาวอยู่3เมตร60นะครับ สูงอยู่เมตร50นะครับ เปิดขางได้3ด้านเปิดขางได้2ด้านนะครับนี่ ตัวนี้เปิดขางได้นะครับ แล้วก็ล้าวบนนี่สามารถถอดได้นะครับว่ามันสูงก็ถอดได้นะครับ ตัวนี้ กระบอกดำไม้4ตันนะครับ จะเป็นเทรลเลอร์มือสองนะครับ เห็นว่าใช้งานอยู่ประมาณ2ปีนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวผมจะ กดดั้มให้เบื้องก่อนนะครับนี่ ดั้มเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังไม่ผุนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีๆเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวล้อยางนะครับ เพื่อ FC ว่ามักนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นล้อยางรถ6ล้อได้นะครับ นี่ก็สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เหล็กหนาๆเลยนะครับ สำหรับ FC นะครับคันนี้กับทั้งร้านจะเทสีให้ไหมนะครับแล้วก็ FC มักเป็นสีใดก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ทางร้านก็มีบริการทางเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้ทางบ้าน เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ นี่เพื่อ FC อยากเอาเบิ่งสินค้าที่ร้านนะครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ก็อยู่ที่บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อกับ 0842463645 นะครับ อีกเบอร์กับ 0883586228 ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับนี่ เหล็กตัวนี้สามารถถอดได้หมดเลยนะครับนี่โมมักก็ถอดได้นะครับนี่ ถอดได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่พื้นก็ถือว่ายังไม่ผุนะครับตัวนี้ นี่เพิ่งเฮ็ดเอามาได้2ปีนะครับเห็น FC โอ้เอาไปตากแดดนะครับไม่ได้ใส่งานก็เลยขายนะครับ นี่นะครับ เบิ้งไกลๆก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บโอเคนะครับสำหรับ FC ที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0842463645 นะครับ ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ